ครับ สวัสดีครับทุกคน ผม CJaJame นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะทุกคน พอดีว่าผมฝึกงานจบแล้ว แล้วก็เรียนจบแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนมากินสุกี้ตี๋น้อยที่ I'm Park จุฬาครับผม ผมกับเพื่อนเข้าไปกินสุกี้ตี๋น้อย เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะครับ มีเวลากิน สอง ชั่วโมงครับผม สำหรับเมนูของทอดนะครับ ก็จะมีเกี๊ยวทอด ไก่สไปซี่ ไก่ป๊อป และเฟรนช์ฟรายนะครับ คุณอยากตักมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตักไม่อั้นครับผม ตามที่คุณสะดวกครับ ราคาบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อยท่านละ สองร้อยสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่มน้ำ สามสิบเก้า บาท และภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ราคาไม่เกิน สามร้อย ถือว่าคุ้มมากครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท คุณอยากสั่งมาเท่าไหร่ก็ได้ อยากกินเท่าไหร่ก็ได้ เอาให้คุณจุกไปเลยครับผม ใครสายกินนะครับ ไม่ควรพลาดครับผม ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมได้สั่งน้ำซุปต้มยำมา ซึ่งน้ำซุปต้มยำมันจะให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับน้ำมาม่าต้มยำครับผม เพราะว่าผมได้ลองชิมน้ำซุปต้มยำแล้ว มันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงครับผม ซึ่งน้ำซุป มันจะมี อยู่สามน้ำนะครับ ซึ่งทางร้านเขาจะมีน้ำซุปแบบน้ำใส น้ำซุปแบบน้ำดำ และน้ำซุปต้มยำครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับว่าคุณจะเอาน้ำซุปแบบไหนตามที่คุณสะดวกนะครับ ครับ เป็นยังไงล่ะครับสำหรับสุกี้ตี๋น้อยใครสายกินนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับผม เพราะว่าสุกี้ตี๋น้อยราคาท่านละ สองร้อยสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่มน้ำเป็น สามสิบเก้า บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วได้ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ต่อท่านครับผม สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อท่าน อะสำหรับใครสายกินนะครับ ไม่ควรพลาดครับผมสำหรับบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อย ซึ่งสุกี้ตี๋น้อยนี้มีหลายสาขามากครับ ใครอยากกินก็ search หาใน Google ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายสาขามาก เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย